หมดปัญหาลูกเรียนช้าไม่ทันเพื่อนนะคะ ประสบการณ์ตรงค่ะ น้องบอสนะคะ ตอนที่อยู่อนุบาลจะเป็นเด็กที่มีพัฒนาการช้า เรียนไม่ทันเพื่อนค่ะ จนคุณครูต้องมาขอความช่วยเหลือจากคุณแม่นะคะ คุณแม่ก็เลยได้ไปรู้จักกับน้ำมันปลาของกิฟฟารีนค่ะ เลยได้เอามาให้น้องบอสลองกินดูนะคะ น้องบอสกินไปได้ประมาณเข้าขวดที่ 3 ค่ะ จนคุณครูบอกว่าทำไมน้องบอสมีพัฒนาการที่เปลี่ยนไปขนาดนี้ เรียนดีขึ้นค่ะ พอขึ้นป.1 มาน้องบอสสอบได้ที่ 1 เลยค่ะ และหลังจากนั้นมาน้องบอสเป็นเด็กที่เรียนดี ความจำดีมากเลยนะคะ ใครที่มีปัญหาเหมือนแม่น้องบอสนะคะ ทักทายเข้ามาถามกันได้นะคะ ยินดีให้คำแนะนำค่ะ เราแบ่งปันกันได้ค่ะ ของแบบนี้นะคะ เพื่อ ลูกรักของเรานะคะ ให้มีสมองที่สดใสและเรียนทันเพื่อนค่ะ